Price Place Promotion Product นะครับปัจจุบันมี เจ็ด พี เราต้องตามโลกให้ทันแล้วนะครับก็จะให้ไปหามาอีกอย่างนี้ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องเอามาใช้ในการทำโครงการนะครับเราเป็นนักบริหาร เรียนเพื่อที่จะเป็นผู้บริหารระดับสูงขึ้นไป จะต้องรู้วิธีการบริหาร ข้อแปด ตรงนี้สำคัญ ผู้รับผิดชอบเมื่อมีโครงการแล้วใครจะทำ นะครับ เราจะต้องแบ่งละ ใครจะทำทำอะไรบ้างแบ่งเป็นส่วนๆคนนี้ ไปหา วัตถุดิบที่จะมาแทนยางพาราคนนี้นำวัตถุดิบมาขึ้นรูป คนนี้ ออกแบบ อะไรก็ว่ากันไปนะครับจะแบ่งงานกันทำการบริหารก็คือการแบ่ง คือการจัดสรร ส่วนที่เก้า หน่วยงานหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง ภาษาอังกฤษเรียกอะไรนะ Stakeholder Stakeholder นะครับ Stakeholder ก็คือผู้ที่เกี่ยวข้อง หน่วยงานไหนบุคคลใดที่เกี่ยวข้องบ้างอย่างเช่นถ้าเราจะทำล้อรถยนต์หน่วยงานไหน ลองหาดูใครที่เกี่ยวข้องบ้างสปอนเซอร์ คนนี้หรือว่าผู้ที่ผลิตวัตถุดิบที่จะป้อนให้เราอย่างนี้ครับ หน่วยงานหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีทั้งภายในและภายนอกนะครับ ภายในก็จะเป็นผู้บริหารระดับสูง ผู้ที่ตัดสินใจภายนอกก็จะเป็นสปอนเซอร์หรือว่า กลุ่มไหนที่จะผลิตตัวนี้ส่งให้เรานี่ครับเราจะต้องเขียนลงไปให้ชัดเจนว่าใครบ้างต้องทำกับใคร ข้อสิบโครงการทุกโครงการจะต้องมีการประเมินนะครับ ทำแล้ว สำเร็จไม่สำเร็จอยู่ที่ เรามาประเมินดู มันตรงกับมันได้ตามวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายไหม แล้วก็สิบเอ็ดผลที่คาดว่าจะได้รับ พอเสร็จโครงการแล้วมันจะได้รับอะไร นอกจากเป้าหมายแล้วคือได้ล้อรถยนต์แล้ว ผลที่คาดว่าจะได้รับอย่างเช่นความพึงพอใจของลูกค้านะครับนอกเหนือจากเป้าหมายเป้าหมายผลิตรถยนต์ได้ล้อรถยนต์ได้ แต่ว่าผลที่คาดว่าจะได้รับนอกจากนั้นคืออะไร อย่างเช่นผลิตมาเรียบร้อย แต่ลูกค้าไม่ต้องการเลย อยากจะได้ยางพารามากกว่าอย่างนี้ เราต้องเขียนไว้เหมือนกันว่าคาดว่าจะได้อะไร ส่วนสุดท้ายครับสิบสอง ข้อเสนอแนะพอทำเสร็จปุ๊บมันจะมีต้องมีนะครับ ปัญหาอะไรมีอุปสรรคยังไง เพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์ในการทำโครงการต่อไป นี่คือองค์ประกอบองค์ประกอบโดยปกติโดยทั่วไปจะมีอยู่สิบสององค์ประกอบเพราะฉะนั้นการเขียนโครงการนะครับสำหรับผมให้เขียนสิบสองหัวข้อนี่แหละ ในโครงการ อย่างน้อยนะครับสิบสองใครจะเพิ่มเติมอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยต้องมีสิบสองหัวข้อนี้ คราวนี้มาดูการบริหาร management คือการจัดสรรทรัพยากรเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ ย้ำนิดหนึ่งครับ ต้องมีประสิทธิภาพถึงจะเรียก นะครับ ถ้าจัดสรรทรัพยากรให้บรรลุวัตถุประสงค์ทั่วๆไปไม่เรียกว่าการบริหาร ตามวัตถุประสงค์อยู่แต่ไม่มีประสิทธิภาพ มีคำถามนิดนึงครับ ประสิทธิภาพ กับประสิทธิผล ประสิทธิภาพคืออะไรครับ มีใครตอบได้ไหม เรามาเรียนแลกเปลี่ยนกันนะไม่มีผิดไม่มีถูก อยากฟังความคิดเห็นเสร็จแล้วเราก็จะไปหาเพิ่มเติม ต้องต้องขออนุญาต